ตอบถูกเอาไปเลยหนึ่งร้อยบาท คิดว่าอันไหนแท้ครับ
บนครับ
ข้างบนเป็นของแท้เป็นคำตอบที่ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ลานย่าโมนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จังหวัดของเราเนี่ยจัดงานเขาดาวเนาะก็ปีใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับตรงกับวันที่ยี่สิบห้าพอดีนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแจกของขวัญคริสต์มาสนะครับ โดยการถามว่าสองคู่นี้คู่ไหนแท้นะครับ มีของปลอมอยู่หนึ่งคู่ คู่เนี้ยของแท้คู่นี้ของปลอมนะ บอกเลยว่าดูง่ายมากๆนะ คือเราอยากแจกจริงถึงได้ทำมาแบบนี้ เราจะถามสักสี่ห้าคนนะว่าเขาจะตอบถูกกันหรือเปล่า ไปเจอแล้วนะครับ คนแรกชื่ออะไรครับ
ชื่อหลิวครับ
อ่ะเรามาจากร้าน เค ที เอส Sneaker นะครับ วันนี้มาถามว่าสองคู่นี้คู่ไหนแท้ครับ ข้างไหนแท้ดีกว่า
ขอดู
แหมดูได้แค่ตาครับ ตอบถูกก็ไปเลยหนึ่งร้อยบาทฟรีๆ
ข้างซ้ายครับ
อันนี้ผิดครับผมโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับชื่ออะไรครับ
ชื่อสปายค่ะ
ชื่อเปรมครับ
จะถามน้องสองคนว่าเนี่ยสองคู่เนี้ยคู่ไหนแท้ครับ
อันอันบนปลอมอันล่างแท้
ตัวไหมครับบนปลอมล่างแท้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เอาไว้ซื้อขนมกินเล่น ขอบคุณมากครับ ชื่ออะไรครับ
ผักบุ้งค่ะ
จะถามน้องว่าสองคู่นี้นะครับ ข้างไหนเป็นของแท้ครับ
ข้างล่างค่ะ
ข้างล่างแท้เป็นคำตอบที่ผิดครับ ข้างบนแท้นะครับผมขอบคุณมากครับ ชื่ออะไรครับ
เพชรครับ
คิดว่าอันไหนแท้ครับ
บนครับ
ข้างบนเป็นของแท้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผม เอาไปเลยตังค์กินขนมหนึ่งร้อยบาทขอบคุณมากครับ ยังมีคนทั้งตอบผิดและตอบถูกนะครับ บางคนอาจจะกลัวว่าหลอกตานะว่าเฮ้ยใหม่ๆขนาดนี้ปลอมหรือเปล่ากลัวผมหลอกไงเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีคนต่อไปกันดีกว่า
โอเคครับ แล้วเราก็เจอน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เป็นคู่ข้างด้านล่างกับด้านบน คิดว่าอันไหนคือของแท้ครับ
อันบน
ด้านบนเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ ของแท้คือคู่ด้านล่างนะครับอันนี้พี่เอามาหลอกตาชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อตา
เดี๋ยวเราจะมาทายกันว่าแพนด้าคู่บนกับคู่ล่าง อันไหนเป็นของแท้
คู่ล่าง
น้องต้าทายว่าคู่ล่างนะครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวผมให้ของรางวัลวันคริสต์มาสนะครับ เอาไปซื้อของกินของใช้ได้เลย และผู้โชคดีคนต่อไปนะครับ น้องชื่ออะไรเอ่ย
ใจบัวจ๋า
คนนะครับข้างล่างหรือข้างบนเป็นของแท้ครับ
ข้างล่าง ข้างล่าง
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ของรางวัลนะครับ
จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอของขวัญวันคริสต์มาสนะที่เรามาแจกให้สำหรับชาวโคราชนะครับ ก็คลิปหน้านะครับอยากให้พวกผมกลับมาทำคลิปแบบไหนต่ออะไรยังไง ก็คอมเมนต์บอกไว้ได้เลยนะครับเออวันนี้มีของใหม่ลงหน้าร้านด้วยฝากไว้ด้วยที่ร้านของเรานั่นเองเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มครับจัดไป